แต่แนนโดนสามีตินะคะ การกระทำแบบนี้แนนก็ไม่ทราบว่าควรจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นตัวอย่างดีไหมแต่แนนจะเล่าให้ฟังว่ามันเซลล์เว้ยมันก็ winter sale มา แล้วแนนก็เข้าไปดูชุดนี้ อ้าว ตัวจาก 23 ยูโรมันเหลือ 12 ยูโร 99 ใช่ไหมก็เลยทำให้กล่องนั้นนะที่แนนซื้อมาก่อนที่มันจะเซลล์จริงมันก็เหมือนกับ มันก็เป็นราคาพิเศษอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ราคาเต็มนะ เพราะว่าแนนไม่ซื้อของซาร่าที่เป็นราคาเต็ม เพราะด้วยความที่ไซส์ของเราอะ มันใส่ 34 ก็ได้ 36 ก็ได้นะก็เลยไม่เห็นค่าว่าแนนจะต้องซื้อราคาเต็มกับซาร่านะ ก็สั่งมาใหม่แล้วก็ชุดนี้ มานะคะ แล้วก็พอชุดนี้มาใช่ปะก็สั่งมา1กล่องนะคะ พอชุดนี้มาเอ้าลดอีกแล้วซาร่านี่ก็คือแบบ อะไรฉันยังไม่ได้เปิดกล่องเก่าเลยเธอลดแล้วไม่ได้นะแต่เราจ่ายแพงไป 3-4 ออยก็ถือว่าชนะมาในระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งในก็ได้ของเซลล์มาแล้วนะคะ นี่นะคะ การซื้อของเซลล์เนี่ยแล้วได้ของดี มันเป็นการซื้อของที่สนุกมากอะทุกคนนันคิดแบบนั้นนะมีความสุขมากเหมือนชุดนี้ ฉันชนะมากๆเลย